ต่อมานะครับ ต่อมา ชิ้นงานชิ้นแรกเราทำเสร็จไปแล้วเนาะเป็นงานกลึงปาดหน้านะครับเนาะ งานนี้นะครับจะมี งาน2อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นงาน ปาดหน้านะครับ ลดขนาดนะครับ เหมือนคราวที่แล้วเนาะแล้วก็ งานกลึงปอกนะครับ งานกลึงปอกนะครับ เดี๋ยวเรามากลึงปอกก่อนแล้วกันนะครับกลึงปอกนะครับ ก็เริ่มจากการจับ ชิ้นงานเนาะชิ้นงานแล้วกลึงปอกทั้งอันนะครับเนาะเราก็จับทีละครึ่งนะครับ จับทีละครึ่งนะครับในการกลึงปอก จับทีละครึ่งนะครับ ขนาดที่เราต้องการคือนะครับขนาดที่เราต้องการคือ22นะครับ22เนาะ ไม่ใช่12พูดผิดนะครับ12ขนาดที่เราต้องการคือ12นะครับ12มิลลิเมตรนะครับ เนาะ นั้นกลึงปอกให้ความโตเหลือ12มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ มีขนาด16นะครับ16มิลนะครับแล้วกลึงปอกไปเหลือ12มิลนะครับ มาเริ่มการกลึงปอกนะครับ กลึงปอกก็คือกลึงจากข้างนอกข้างหน้าเข้าไปข้างในนะครับข้างนอกเข้าไปข้างในนะ คือทางท้ายเครื่องเข้าไปทางหัวเครื่องนะครับ ก็กลึงปอกชิ้นงานไป กลึงปอกต้องระวังนะครับระวังในตัวมีดกลึงจะโดนตัวหัวจับนะครับเนาะระวังให้ดีนะครับ เรามาดูกันนะครับวิธีการกลึงปอกเนาะ เป็นการกลึงเก็บผิวรอบสุดท้ายเนาะอย่างที่ ผมเคยทำให้ดูนะครับ เหมือนกันนะครับกลึงเสร็จหนึ่งด้านแล้วขนาดความโตเราได้แล้วนะครับผิวเราได้แล้วนะครับก็กลับฝั่งนะครับกลึงฝั่งหนึ่ง นะครับ กลึงฝั่งหนึ่งของผิวงานเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับก็ กล้องอาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเรากลึงไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับขนาดความโตได้แล้วผิวเราเรียบได้แล้วนะครับเนาะ ก็กลึงเดี๋ยวกลึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยฝั่งที่เป็นเกลียวอุ้ยร่วง นะฝั่งที่เป็นเกลียวนะครับเนาะเลยกลึงอีกฝั่งหนึ่งเนาะมาดูกันนะครับ ก็จับ ชิ้นงานนะครับให้เลยออกมาหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวมีดกลึงตัวป้อมมีดนะครับไปโดน ตัวหัวจับนะครับ ไปโดนตัวหัวจับนะครับ จับชิ้นงานนะครับล็อกชิ้นงานแน่นนะครับมีดแน่นนะครับ ก็ เริ่มกลึงนะครับเริ่มกลึงชิ้นงานได้เลยนะครับ ก็เป็นการกลึงอีกฝั่งนึงนะครับเป็นการกลึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับก็ เมื่อกลึงปอกเสร็จแล้วนะครับ มากลึงปาดหน้านะครับเหมือนชิ้นงานชิ้นแรกเหมือนเดิมนะครับ ครับก็เริ่มกลึงปาดหน้าเหมือนเดิมนะครับ หน้าแรกให้เรียบนะครับหน้าแรกแค่พอเรียบนะครับหน้าแรกแค่เอาแค่พอเรียบนะครับ ครับ นะครับก็จะเสร็จหนึ่งหน้าแล้วนะครับ เนาะจะเสร็จหนึ่งด้านแล้วครับเหลืออีกด้านหนึ่ง เหลืออีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราก็มาทำกันต่อนะครับเนาะ นะครับเรามาดูการใช้เครื่องนะครับ การใช้เครื่องนะครับการหมุน ครับมี2มือหมุนอยู่2อันนะครับมี2มือหมุนอยู่2อัน นะครับส่วนตัวล่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปิดเปิดเครื่องเนาะ โยกลงนะครับเปิดเครื่องนะครับง้างออกแล้วโยกลงนะ ง้างออกแล้วโยกลงนะครับเป็นการเปิดเครื่องเนาะ ก็มือหมุนตัวนี้นะครับ จะเป็นการเดินป้อมมีดนะครับ ไปทางขวางของตัวเครื่อง นะครับเป็นการเดินป้อมมีดขวางหน้าเครื่องนะครับส่วนตัวล่างนะครับเป็นเดินตามแนวเครื่องนะครับ เดินหัวเดินท้ายนะครับเดินจากหัวไปท้ายจากท้ายมาหัวนะครับเป็นการกลึงปอกตัวนี้จะเป็นการเดินเพื่อกลึงปาดนะครับหรือกลึงลดขนาดชิ้นงานเนาะนะครับ นี่เป็นป้อมมีดนะครับเป็นป้อมมีดนะครับใช้ในการล็อกมีดกลึงนะครับหัวจับชิ้นงานนะครับส่วนอันนี้เป็น ยันศูนย์ท้ายแท่นนะครับยันศูนย์ท้ายแท่นนะครับ ใช้ในการตั้งศูนย์ชิ้นงานตั้งศูนย์มีดกลึงนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวปรับรอบนะครับปรับความเร็วรอบนะครับก็จะมีตารางมีลูกศรบอกนะครับ นะครับ ลักษณะโดยรวมของเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งานเนาะ โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะมาเริ่มปาดหน้านะครับเพื่อลดขนาดชิ้นงานเนาะอันนี้ขนาดชิ้นงานผมทำตำแหน่ง mark ไว้แล้วนะครับ ผมร่างแบบไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับแบบงานนะครับในการกลึงปอกนะครับเป็นชิ้นงานที่2เนาะ ก็เสร็จ2ชิ้นงานแล้วนะครับ ชิ้นงานนี้ ความโตตามแบบคือ13มิลนะครับ13มิลเนาะ13มิลนะครับผิวงานหน้าเรียบนะครับ ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานที่2นะครับ อันนี้ความโตเท่ากับเหล็ก1นิ้วนะครับคือ 25.4 นะครับ นะครับก็คือ1นิ้วนะครับเนาะ ส่วนอันนี้นะครับความโตนะครับจะอยู่ที่12มิลลิเมตรนะครับยาว80นะครับเนาะยาว80อันนี้นะครับก็เป็น ชิ้นงานที่เราเตรียมนะครับเตรียมจะทำ ขั้นตอนต่อไปเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับเป็นชิ้นงานที่เรา ในการกลึงปาดหน้านะครับกับกลึงปอกนะครับการกลึง2ชิ้นงานนะครับต่อไปก็จะเป็น ทำชิ้นงานนี้ต่อนะครับ จะเป็นการ เจาะรูนะครับเนาะทำงานขั้นต่อไปนะครับการเจาะรูยันศูนย์นะครับเจาะรูยันศูนย์เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ